การร้องการเรียนในคลาสต่างๆกูก็เริ่มคมชัดมากขึ้น ก็ดีใจด้วย <laughs> นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกเยอะแยะที่เราต้องเรียนรู้ต่อไปเมื่อเราออกไปอยู่ข้างนอก สำหรับกู๊ดก็ ขอให้กู๊ดโชคดี นะคะได้เป็นอย่างที่ กู๊ดอยากเป็น ได้ประสบความสำเร็จ ทำให้ครอบครัวภูมิใจอย่างที่กู๊ดอยากเป็น นะคะ รอน กับรอน ตอนช่วงแรกๆครูก็ เป็นห่วงรอนเหมือนกัน นะคะ อันหนึ่งคือรอนเป็นเด็กที่สุดในบ้าน แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับ ยังไม่รู้จะเข้ากับผู้ใหญ่ยังไง จะไปคุยอะไรกับเขาอะไรเงี้ยเหมือนกับแบบ เราเป็นเด็กมันจะ มีโลกทัศน์แบบหนึ่ง ใช่ไหมสมมติอย่างรอนกับกีเงี้ยมันก็จะด้วยวัยมันห่างกัน แวดวงในชีวิตเราก็อาจจะไม่เหมือนเขาเงี้ยมันก็ไม่รู้จะไปคุยกันยังไง ไม่รู้จะไปเริ่มเรื่องอะไรดีอะไรเงี้ย นะคะ ก็เลยเหมือนกับ ว่า รอนไม่รู้จะเอาตัวเองไปอยู่ตรงกลุ่มไหนดี <laughs> ไม่รู้จะเอาไปตั้งตัวเองไว้ตรงไหนดีอะไรเงี้ยมันก็งงๆอยู่สักพักหนึ่งแต่พอผ่านไป ก็เริ่ม รอนก็เริ่มเข้ากับคนอื่นได้ครูก็สบายใจขึ้นนะคะแต่ก็ คือด้วยความที่ รอนก็เป็นคนที่ยิ้มตลอดเวลา มันก็อาจจะครูก็ไม่รู้ ว่าอะไรอยู่ข้างหลังรอยยิ้มรอนบ้างอย่างนี้ นะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่มีความสุขครูก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเป็นอะไรที่มัน หนักหนาหรือว่ามัน เหนื่อยท้อหรือว่าอะไรก็ตาม ถ้าครู ช่วยแชร์ให้รอนได้ ก็ยินดี นะคะถึงแม้ว่า จบซีซั่นไปแล้ว เราออกจากบ้านไปแล้ว ทุกคนน่ะก็ยังเป็นลูกศิษย์ครูเหมือนเดิม นะคะ ก็หวังว่า รอน จะออกไปแล้วก็ ประสบความสำเร็จ ในเส้นทางที่รอนเลือกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เราก็ไม่รู้ว่าเราออกไปแล้วเราจะได้เป็นนักร้องหรือเปล่า เราอาจจะ ชีวิตอาจจะพลิกกลายไปเป็นนักแสดงก็ได้หรือไปเป็นพิธีกรหรือไปเป็นอะไรต่างๆนานา ซึ่ง ครูก็ไม่รู้ นะคะ ก็ขอให้ รอนประสบความสำเร็จทุกอย่าง ในสิ่งที่รอนเลือก นัด <laughs> กับนัดครูก็เห็นความพยายามของนัด นะคะตั้งแต่ปีที่แล้ว จนถึงปีนี้ <laughs> นัดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ครูว่าเป็นตัวอย่างของความพยายามที่ดีสำหรับ น้องๆรุ่นต่อๆไป นัดไม่ยอมแพ้ คือถึงแม้ว่าปีก่อนจะไม่ได้ปีนี้ก็ยังพยายาม ไปพัฒนาตัวเองมาจน ในทุกด้าน <laughs> จน ประสบความสำเร็จได้เข้ามาในบ้านนี้นะคะ สำหรับครู การที่นัด กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ครูก็ไม่ได้มองว่า มันจะเป็นรอยด่างหรือว่าอะไรของนัด นะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของ กติกาของรายการ เราคงไม่สามารถผลักดันตัวเองให้กลับเข้ามาได้ถ้าปราศจากคนสนับสนุน เพราะฉะนั้นก็ ไม่ว่าผลของวันพรุ่งนี้จะออกมาเป็นยังไงเนี่ย ครูก็ ยังเห็น ว่านัด เป็นคนที่เหมาะกับรายการ เพราะว่า สิ่งที่นัดพยายามทุกอย่างอ่ะ มันจะส่งผลให้ มันส่งผลให้มันเกิดวันนี้ขึ้นมาได้อ่ะ มันจะบอกยังไง <laughs> คือ ก็อยากให้นัดเข้มแข็ง นะคะ เราออกไปมันอาจจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์บ้าง มันคงหนีไม่พ้นเพราะการที่เราเป็นคนที่กลับเข้ามา มันก็จะมีหลายๆความคิดเห็น นะคะที่จะเข้ามากระทบเราทั้งดีและไม่ดี ก็ อยากให้นัด เข้มแข็ง นะคะ เราอาจจะอ่อนไหวบ้าง อ่อนแอบ้าง แต่ ครูก็เชื่อว่านัดก็ จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะลุกขึ้นมาสู้ได้อีก เหมือนที่นัดเคยทำ ที่ผ่านมาเมื่อซีซั่นที่แล้วแล้วจนมาถึงซีซั่นนี้ นะคะเอา พลังที่นัดเคยทำได้ มาใช้ให้เต็มที่ นะคะแล้วก็ ขอให้ นัดประสบความสำเร็จ ได้ทำงานอย่างที่นัดอยากทำได้เป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างที่นัดอยากเป็น แล้วก็ได้เป็นคนที่อยู่ในใจของ ประชาชนแล้วก็ แน่นอนว่าอยู่ในใจครูทุกคนแน่นอน ทุกคนด้วย นะคะ ปั๊ม <laughs> จากวันแรก ที่เห็นปั๊มเริ่มตั้งแต่ออดิชั่นเลย ปั๊มก็ ช่วงแรกๆที่เข้าบ้านใหม่ๆ ก็ยังรู้สึกว่าปั๊มก็ยังงงๆกับชีวิตว่าแบบเราเข้ามาได้ยังไงยังเหมือนยังตอบคำถามตัวเองไม่หมดทุกข้อว่า เข้ามาได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เข้ามาแล้วมันใช่ที่ใช่ทางของเราหรือเปล่า มันจริงหรือเปล่ามันแบบ เราอยากจะมาจริงเหรอหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีเหมือนคนที่มีคำถามตลอดเวลากับตัวเองแล้วก็ยังตอบไม่เคลียร์สักข้อหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้งงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ อาจจะ ยังทำอะไรไม่ได้เต็มที่ในช่วงแรกๆสำหรับปั๊ม คือมันเป็นช่วงค้นหาคำตอบอยู่ นะคะแต่ว่า พอมาถึง วีคประวัติศาสตร์ <laughs> วีคประวัติศาสตร์สำหรับปั๊ม ก็ ครูก็ ตกใจ <laughs> ณนาทีนั้น ก็ถือว่าเป็นวินาทีช็อก <laughs> ความรู้สึกครูนะคะว่าแบบว่า จริงเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่พอ ปั๊มตั้งตัวได้อะ ปั๊มเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็เริ่ม ที่จะมีคำตอบให้กับคำถามตัวเองได้มากขึ้น ปั๊มก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่า ความสามารถ ในด้าน การร้องของปั๊มมันอาจจะแบบ ยังเป็นปัญหาสำหรับปั๊มอยู่ แต่ครูก็ คือพอเวลาครูชอบดูแล้วปั๊ม ตั้งใจ เพราะว่า มันจะส่งผลดีทุกครั้งอะ เพราะฉะนั้นเมื่อออกจากบ้านไปแล้วปั๊มก็ต้องเอาตรงเนี้ยไปใช้ข้างนอกด้วย นะคะ การที่เรา ยังอ่อนในเรื่องร้องอยู่ เราก็มีหน้าที่ต้อง ออกไปขวนขวาย ออกไปพัฒนาตัวเอง เมื่อวานได้ดูคลาสครูรัก ครูชอบที่ปั๊มตอบ ที่ครูรักถามว่า ตำแหน่ง The Winner อะไรสักอย่าง ก็ทำให้รู้สึกว่า เวลาที่แบบ ปั๊มตั้งใจแล้วก็ คือการในการตอบคำถามอะค่ะ ถ้าปั๊มตั้งใจแล้วมีสติแล้วก็ จดจ่ออยู่กับการจะตอบ ปั๊มก็จะตอบได้ดีแล้วก็ มันทำให้เห็นถึงความรู้สึกเห็นถึงความคิดเห็นถึงตัวตนของปั๊มจริงๆว่า มันเป็นยังไง และครูก็ รู้สึก มันมีความรู้สึกหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไปพอได้ยินคำตอบ เปลี่ยนในทางที่ดีนะคะ <laughs> คือรู้สึกว่านับถือในความคิดของปั๊ม ว่าแบบ อ๋อ จริงๆแล้วปั๊มรู้สึกอย่างนี้เหรออะไรอย่างนี้นะคะ